เอาละครับก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่หมีรีวิวนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันกับเกมซูชิโออิชิจากค่าย PG กันนะ อ่ะก็เป็นเกมที่เขาบอกว่ามาแรงนะสมาชิกในกลุ่มอยากให้รีวิวกัน นะครับ ไปเราไปลุยกัน มาถึงก็ โอ้ bet ขั้นต่ำbet ขั้นต่ำอยู่ที่5 บาทนะทุกคน เรามาดูกันเลยดีกว่าMystery Scatter นะ Y ซูชิโอ้ย Scatter 3ตัวเข้า free spin นะทุกคน
いらっしゃい。
โอเค ประมาณนี้ อ่ะลายจ่าย winner bet ลายเขาก็จะมีบอกไว้นะทุกคนอย่างชัดเจน โอเค ก็ เราไปลุยกันเลยดีกว่า bet ที่5 บาทสัก30 รอบ กันไปยาวๆจะได้ พูดคุยกันไปด้วยนะ เขาบอกว่าเกมนี้ อยากให้พี่หมีมารีวิวหน่อยสมาชิกในกลุ่มเขาบอกว่า เห็นว่ามาแรงกันจริงไหมว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างอยากให้พี่หมีมารีวิวกันดูนะผมก็จัดให้ตามคำขอนะครับตามสมาชิกในกลุ่มเนาะ เฮ้ย มาไหม scatter มาไหม โอ้โหยังไม่มานะ ตกใจหมดเลยกำลังคุยเพลินๆนะทุกคน
うまい。
เขาก็จะมีลาย bet เฮ้ยอะไรอะ
何が出てくるんじゃね。
อะไรอะ Mastery free โอ้ย re spin โอ้ยเอาเรื่องเข้ากล่องนี้เอาเรื่อง เชื่อมไหมโอ้ยถ้าเชื่อมก็จะ ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เชื่อมไหมอ้าวไม่มีแล้วมีเชื่อมหรือเปล่า ปั๊บ อุ้ยยาวๆนะทุกคน มีเชื่อมไหมอุ้ยมีเชื่อมไว้คูณ8กันไปยังไงปั๊บไม่มี ทั้งแถวมาหน่อยปั๊บไม่มีอีก เสียดาย โอเค มาถึงก็ ลุยกันเลยนะ ได้ลุ้นนะได้ลุ้นนะเกมนี้นะซูชิโออิชินะ มีของจริงตะลุงนี้ อ่ะ ลุยกันต่อ เขาจะสุ่มไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะหมดแถวนะผมว่าน่าจะจนหมดแถวนะคิดว่านะ น่าจะรีวิวกัน สนุกละงานนี้นะ สมาชิกในกลุ่มก็รอกันอยู่ ไป คูณ17ยอดทั้งหมด338 บาทนะเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วผมลืมเลยโอ้ย มาอีกแล้วทุกคน Mystery Respin นะ อ๋ออันนี้มาชุดเล็กไง เมื่อกี้ชุดใหญ่กันไปนะ เกมนี้โอ้โหชุดใหญ่มาครับไม่ปล่อยให้ผมได้แบบมีช่องว่างที่จะคุยกับทุกคนเลย ไป ลุยกันยาวๆมีเชื่อมไหมไม่มีนะทุกคนนะถ้าไม่มีตัวเชื่อมเขาก็จะคูณให้เรานะถ้ามีเขาก็จะบวกให้เลยนะนี่ไง มาไหมไม่มาเลยลุง โอ้ย ให้ลุ้นกันรัวๆนะ มาหน่อยให้พี่หมีหน่อย เกือบแล้ว เมื่อกี้คุยถึงไหนแล้วลืมเลยมากันมาอีกแล้วทุกคน เฮ้ย ได้เล่นนะของเขาดีว่ะเกมมันลุ้นทุกวิกันเลยอุ้ยวายมาอย่างนี้ อ๊อฟ อ่ะไปกันยาวๆนะ ใครอยากเล่นเกมสนุกๆแบบนี้นะ แอดไลน์มาได้นะทุกคนนะ มันเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ในกลุ่มพี่หมีนะพี่หมีก็จะรีวิวเกมในกลุ่มทุกวันนะสมาชิกคึกคืนนะมีเกมไหนดีเกมไหนน่าเล่น สมาชิกในกลุ่มเขาก็จะแบบว่ารีวิวกันนะทุกคนนะ ว่าไปตามกันได้ bet เท่านี้แตกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ พี่หมีผมไม่เน้นแตกนะทุกคนผมเน้นมารีวิวให้ทุกคนได้ดูว่าเกมนี้มันมีฟีเจอร์อะไรบ้างน่าเล่นไหมภาพสวยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะมาอีกแล้ว scatter อุ้ย พี่หมีเผลอไปคลิกซ้าย ขอโทษทุกคนไม่ได้ลุ้นกันเลย ขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้โห มือไวซะแล้วเมื่อกี้ ไปลุ้นกัน ปั๊บ ไม่มีตัวเชื่อมเลยแฮะ มาหน่อย ไม่มีเลยทุกคนปะ ได้ลุ้นนะ bet 5 บาทก็ได้ลุ้นกันไปยาวๆนะทุกคนนะ ได้เล่นได้เล่น ซูชิโออิชินะจากค่าย PG นะเอาอีกสัก10 รอบไหมทุกคน เผื่อที่เราได้ อยาก ลุ้นอีกสัก นิดนึงไปกับพี่หมีนะ ก็มีอะไรก็พูดคุยกันได้นะครับสามารถ inbox เข้ามาพูดคุยกันได้นะ สอบถามเพิ่มเติมได้หมดเลย หรือว่าจะเข้ามาคุยด้วยก็ได้นะไม่ว่ากัน ทักมาคุยกันได้ยกเว้นเรื่องเงินอ่ะเรื่องเดียว โอเค Mystery Respin นะ ไป ปั๊บ มาถ้าเชื่อมเขาก็จะบวกให้นะทุกคนนะ ก็จะสุ่ม ตัวหนังสือว่า มาหน่อย ไม่มาว่ะ มีเชื่อมไหมวายมาไม่มีนะทุกคนนะ ซูชิคำโตดีอ่ะ ผมชอบนะดูดิ มีทั้งหมึกมีทั้ง กุ้งอะไรเนี่ยอันนี้แซลมอนไข่ปลาเนี่ย scatter เขาแบบนะ ได้เล่นนะทุกคนนะ โอเคก็ สำหรับเกม ซูชิโออิชิจากค่าย PG ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้ามีอะไรสงสัยหรือว่าอยากสอบถามพี่หมีก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าทาง LINE แอด หรือว่าทาง Facebook นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับถ้าอยากเป็นสมาชิกเนาะ ก็วันนี้พี่หมีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ